สวัสดีค่ะพี่มิง
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสภาวะตลาดในวันนี้โดยรวมเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยอาจจะยังดูแล้วคลุมเครืออยู่นะครับ แล้วก็ใกล้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วยนะ ใกล้วันเสาร์อาทิตย์ด้วย
ค่ะ
นักลงทุนก็อาจจะไม่ค่อยอยากที่จะถือหุ้นข้ามวันเสาร์อาทิตย์กัน เพราะช่วงนี้เนี่ยเราไม่รู้นะฮะว่าทางคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะพูดอะไรบ้างช่วงตอนกลางคืน
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยผมก็มองว่า คงจะไม่ได้ลงต่อสักเท่าไหร่ เพราะว่าสังเกตนะฮะไปดูประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเนี่ยเริ่มหยุดลงกันละเขาเริ่มฟื้นกันบ้างนะครับ แต่ของไทยเนี่ยพอมันยังไม่ได้มีข่าวบวกอะไรเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยมันก็เลยทำให้ยังฟื้นยากกว่าหน่อยนึงนะครับ
อืม
แม้ว่าก่อนหน้านี้นะฮะจะเรียกว่าดีใจกันได้พักหนึ่งนะตอนที่เกิด technical rebound แรงๆนะกลับขึ้นมานะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็เป็นลักษณะของเพียงแค่ว่าอาจจะแค่ short covering เพราะว่าเมื่อวานนี้นักลงทุนต่างชาติก็ขายกันหนักอีกครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ตลาดหุ้นไทยยังคงเป็นลักษณะที่ pattern ใหญ่คือ sideway down นะครับคือขาลงนะฮะอันนี้ขีดเส้นลงมาจะเห็นชัดนะครับสำหรับ pattern ของตลาดหุ้นไทยนะฮะลากลงมาเชื่อมเนี่ยจะเห็นว่าลงมาแรงๆเนี่ยเวลาลงแรงปุ๊บนะฮะมีดีดกลับ
อืม
technical rebound หรือ short covering อะไรก็แล้วแต่นะครับลงมาแรงๆนะฮะ
พี่มิงรบกวนแชร์หน้าจอให้ท่านผู้ชมเห็นอีกทีค่ะ
อ๋อสักครู่นะฮะ
ค่ะ
โอเค ขออภัยนะครับพูด
ไม่เป็นไรค่ะ
เผลอไปนิดหนึ่งโอเคมายังเอ่ย
อืม โอเคค่ะขึ้นแล้วค่ะ
โอเคมาแล้วนะครับก็นะฮะพอขีดเส้นลงมาเนี่ยจะเห็นนะฮะเส้นแดงเนี่ยนะครับผมขยายเส้นให้หนาหน่อยจะได้เห็นชัดนะครับ
ค่ะ
คือพอเป็นขาลงเนี่ยตั้งแต่หลุดค่าเฉลี่ย200วันนะครับแล้วก็มีการลงมาแรงๆดีดกลับลงมาแรงๆดีดกลับอย่างนี้เนี่ยมันซ้ำๆกันอย่างนี้เนี่ยมันคือ pattern ขาลงแบบค่อนข้างชัดนะครับแล้วก็กลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยก็เห็นชัดว่าเป็นขาลงนะฮะตรงนี้เนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยดีดกลับขึ้นมานะครับแล้วก็เมื่อวันก่อนดีดกลับเมื่อวานนี้ไปต่อไม่ไหวนะครับไม่ผ่านเส้นสีแดงเส้นนี้นะครับก็เลยถูกขายลงมานะเพราะฉะนั้นโอกาสค่อนข้างสูงนะฮะตอนนี้ถ้าดูจากกราฟอย่างเดียวนะครับโอกาสค่อนข้างสูงที่จะมีโอกาสทำ new low หรือทำจุดต่ำใหม่ นะมีโอกาสที่จะทำจุดต่ำใหม่นะครับจุดต่ำเดิมนะฮะ low เดิมอยู่ที่1173นะครับมีโอกาสค่อนข้างสูงถ้าเกิดว่า SET Index ยังไม่สามารถผ่านเส้นสีแดงตรงนี้ได้นะเส้นสีแดงตรงนี้เนี่ยตอนนี้อยู่ที่บริเวณ 1,200 นะ1201 หรือ 1,200 ถ้วนนะครับต้องผ่านให้ได้นะฮะไม่งั้นผ่านไม่ได้ก็จะถูกกดลงเรื่อยๆคือ rebound ขึ้นมาแล้วก็ถูกกดลงนะฮะแล้วก็ผมเชื่อว่าตอนนี้คำถามนักลงทุนเนี่ยคือแล้วถ้าในเชิงเทคนิคเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงไหนแนวรับถัดไปนะครับเล่นเป็นลักษณะการถอยตั้งรับดีกว่านะฮะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยผมอยากให้ดูเป็นกราฟ weekly นะกราฟ weekly นะครับ ย้อนไปนิดนึงนะครับจะเห็นอย่างหนึ่งนะฮะว่าตอนที่เกิดวิกฤตโควิด -19 เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับผมทำเป็นลักษณะของ Fibonacci ให้ดูนะครับว่าตอนที่มันเด้งขึ้นมาจาก 1,000 ต่ำ 1,000 เนี่ยแล้วเด้งขึ้นไปแถวๆบริเวณ 1,700 เนี่ยถ้าเกิดว่า Fibonacci เนี่ยมันจะอยู่แถวไหนนะฮะบังเอิญนะฮะจุดที่เปิด gap ตรงนี้นะครับเมาส์ผมชี้อยู่นะฮะเปิด gap ตรงนี้นะครับจุด high ของวันนี้อยู่ที่ 1156 นะฮะแล้วก็เปิด gap ก่อนหน้านี้คือ 1173 เพราะฉะนั้นไอ้วันก่อนเนี่ยที่ดัชนี SET Index เนี่ยลงไปทดสอบ 1173 เนี่ยนะครับมันคือการลงไปปิด gap แรกนะฮะตรง 1173 นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าหลุด 1173 เนี่ยการลงไปหา gap ถัดไปคือ 1156 นะฮะแล้วบังเอิญดูฟิโบนัชชีเนี่ยมันจะพอดีเป๊ะเลยนะฮะเส้นนี้นะครับตรง 23% กว่าๆเนี่ยนะครับแถวๆบริเวณ 1150 พอดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรับถัดไปนะฮะถ้าหลุด 1173 นะครับกราฟระดับรายสัปดาห์เนี่ยส่งสัญญาณว่าอาจจะลงไปแถวๆบริเวณ 1150 ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเน้นกลยุทธ์ในลักษณะการตั้งรับนะฮะตั้งรับนะครับถ้าเกิดว่าย่อลงมาก็รับนะครับเป็นลักษณะนั้นดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่ดีคือเบรก 1,200 ขึ้นไปเลยเนี่ยก็อาจจะเล่นเก็งกำไรตาม follow buy สั้นๆนะครับถามว่า follow buy แล้วไปได้ถึงตรงไหนนะครับผมขออนุญาตเอาตัวเส้นนี้ออกก่อนนะครับบังเอิญมันเลื่อนนิดนึงโอเคนะครับถ้าเกิดว่าทะลุเหนือ
ค่ะ
1,200 จุดได้เนี่ยนะฮะผมมองว่ามีโอกาสไปต่อได้อีกสัก step หนึ่งนะฮะอาจจะไม่ได้ไกลมากนะครับค่อยๆดูกันไปทีละ step นะฮะนับไปนะครับ1 2 3นะครับเข้า back line จะอยู่ตรงนี้นะครับแท่งที่3นะครับจากจุด low นะฮะ high ตรงนี้นะครับซึ่งก็จะบังเอิญว่าใกล้เคียงกับจุดกึ่งกลาง Bollinger Band ตามทฤษฎีนะครับก็คือแถวๆบริเวณ 1,235 เพราะฉะนั้นพ้น 1,200 จุดบวกได้อีก 35 จุดแล้วก็จะติดแนวต้านใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่อย่างน้อยเนี่ยข้อดีก็คือจะเริ่มหยุดลงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เน้นนะฮะว่าตั้งรับนะครับถอยลงมารับนะครับก็จุดที่1คือ
อืม
1173 ถัดไปก็คือ 1150 แต่ถ้าเบรก 1,200 จุดได้เก็งกำไรสั้นๆพอนะฮะเก็งกำไรตามถามว่าทำไมผมถึงมองว่าต้องเก็งกำไรสั้นๆนะฮะเพราะในช่วงของเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยน่าจะจัดใหญ่
อือฮึ
ในเรื่องของภาษีประเทศต่างๆซึ่งมันอาจจะเหมารวมถึงประเทศไทย
อืม
นะฮะเพราะว่าเขาบอกขอศึกษาจนถึงวันที่1เมษาต้นเมษาเนี่ยพร้อมแล้วที่จะคุยเรื่องภาษีกับแต่ละประเทศนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเมษาจะเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับเสร็จแล้วบังเอิญว่าเป็นช่วงที่ขึ้นเครื่องหมาย
ค่ะ
XD แบงก์ขนาดใหญ่ที่ยังอยู่ข้างบนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เกิดแรงขายแบบ2เด้งเลยนะฮะคือกังวลปัจจัยภายนอกด้วยนะครับแล้วก็มีการขึ้นเครื่องหมาย XD หุ้นขนาดใหญ่อย่างโดยเฉพาะกลุ่มธนาคารพาณิชย์อีกนะเพราะฉะนั้นช่วงเมษาพฤษภาระวังตัวนิดนึงนะฮะอาจจะมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะฮะช่วงนี้ผมก็เลยแนะนำว่าเล่นสั้นไปก่อนนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วอันนี้พอมีเวลาเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมอาจจะขอแชร์ในมุมมองด้านพื้นฐานนิดนึงนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยน่าเล่นนะฮะเพียงแต่ว่าให้มันพ้นช่วงนี้ไปก่อนนะครับน่าเล่นเพียงแต่พ้นช่วงนี้ไปก่อนนะฮะน่าเล่นยังไงนะฮะอันนี้น่าจะขึ้นหน้าจอเป็นบทวิเคราะห์ของทางผมแล้วนะครับผมจะอธิบายกราฟนี้ให้เห็นนิดนึงนะฮะ อันนี้เนี่ยเป็นกราฟที่อธิบายง่ายๆคือ PE นั่นแหละนะครับแต่เพียงแต่ว่าผมแล้วก็ตามทฤษฎีเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ earning ปีนั้นๆเนี่ยบางทีปีไหนมันดีมากๆมันก็จะตัว earning ก็จะสูงมาก PE มันก็จะต่ำปีไหนเกิดวิกฤต PE ตัว earning ต่ำนะ PE มันก็จะสูงนะเพราะฉะนั้นทฤษฎีนี้เขาเลยบอกว่าเอ๊ะแล้วอย่างนั้นเนี่ยเราเฉลี่ย10ปีเลยดีกว่าให้มันครอบวัฏจักรเศรษฐกิจ
อืม
นะฮะแล้วก็ตัดเงินเฟ้อออกไปนะแล้วมาหา PE กันอย่างนั้นดีกว่านะฮะก็คือพูดง่ายๆคือเรากำลังจะหาศักยภาพการทำกำไรของ SET Index ในช่วง
ค่ะ
10 ปีที่ผ่านมาตัดช่วงวิกฤตออกไปนะครับก็คืออาจจะไม่เชื่อการประมาณการของนักวิเคราะห์แล้วกันนะพูดกันง่ายๆนะครับดูความเป็นจริงช่วง 10 ปีนะครับซึ่ง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นไทยนะครับตัวค่าเฉลี่ยเนี่ยของตัว EPS เนี่ยจะอยู่ที่ 78.9 นะฮะหรือประมาณตัวเลขกลมๆก็สัก 80 บาทแล้วกันนะ 80 บาทต่อหุ้นสำหรับ
อือฮึค่ะ
SET Index นะครับเฉลี่ย 10 ปีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมทำค่าเฉลี่ยออกมาแล้วลองพอตกราฟเขาจะเรียกว่า
ค่ะ
cyclical adjusted PE หรือตัวย่อคือ CAPE นะครับตรงนี้เนี่ยจุดโลตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นตอนปี 2020 นะฮะคือปีวิกฤตโควิด -19 นะแล้วเป็นจุดค่าเฉลี่ยระยะยาวตั้งแต่มีข้อมูลตั้งแต่ปี 97 จนถึงปัจจุบันคือประมาณ 14 เท่า ล่าสุดตอนนี้นะฮะ ตอนสิ้นตอน 1,200 จุดแล้วกัน SET Index เนี่ย CAPE ลงมาประมาณ 15 เท่าใกล้กับระดับวิกฤตโควิด -19 แล้ว อันนี้คือจุดที่
อืม
1 ที่น่าสนใจนะฮะ จุดที่ 2 นะฮะ จุดที่ 2 นะฮะ ใครเคยคุ้นๆคำว่า earning yield gap earning yield gap คือเอาส่วนกลับของ PE ลบด้วย bond yield นะฮะ ทฤษฎีนี้เขาบอกว่าเช่นเดียวกัน ปีไหน ปีนั้นบางปีมันอาจจะดีมากๆ บางปีอาจจะดีแย่มากๆ เราใช้เฉลี่ย 10 ปีแล้วกัน ผมก็เลยใช้วิธีนี้เช่นกันนะครับ คือเอาส่วนกลับของ CAPE เนี่ยนะฮะกลับมาว่าศักยภาพการทำหา earning yield จริงๆ ของประเทศไทยเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันเท่าไหร่กันแน่นะฮะแล้วก็ไปลบด้วย bond yield 10 ปีนะครับก็จะพอตกราฟขึ้นมาได้นะครับ เส้นสีน้ำเงินคือ อันนี้เนี่ยทฤษฎีนี้เขาเรียกว่า excess cape yield นะครับ ECY นะตัวย่อนะครับ ตัวสีน้ำเงินคือ ECY ประเทศไทย สีแดงคือ ECY ของตลาดสหรัฐนะครับจะเห็นว่าเคยเกิดครั้งที่1นะครับ
อืม
เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะฮะ
ค่ะ
เคยเกิดขึ้น 4 ครั้งนะฮะ ครั้งที่ 1 เกิดเหตุการณ์ว่า ECY ประเทศไทยสูงกว่าสหรัฐมาก ๆหรือ Divergent นะครับ
อือฮึ
ครั้งที่ 2 ปี 2014 ถึง 2015 ครั้งที่ 3 ตอนปีโควิด -19 ครั้งที่ 4 คือล่าสุดรอบนี้นะครับ มาดูกันว่า SET Index เกิดอะไรขึ้นในแต่ละครั้งนะฮะ
ค่ะ
ครั้งที่ 1 นะฮะ SET Index ขึ้นนะครับ หลังจากนั้น ครั้งที่ 2 เช่นเดียวกัน SET Index ปรับตัวขึ้นหลังจากนั้น
อืม
ครั้งที่ 3 ตอนโควิด -19 เช่นเดียวกัน SET Index ก็ขึ้นเหมือนกัน ครั้งที่ 4 ตอนนี้ลุ้นนะฮะว่าจะซ้ำ pattern เดิมคือเมื่อไหร่ที่ความน่าสนใจการลงทุนในตลาดหุ้นไทยมากกว่าสหรัฐมากๆนะใช้คำว่ามากๆนะฮะ
อือฮึ
ตลาดหุ้นไทยจะขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสดีแหละสำหรับการทยอยซื้อ นะเพียงแต่ว่ามันยังไม่รีบขึ้นอย่างที่ผมบอกเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยหุ้นอาจจะแกว่งอีกสักครั้งหนึ่ง
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้คือถอยตั้งรับเด้งมาเล่นเก็งกำไรตามแล้วก็ขายตามแนวต้านนะครับแต่ถ้าเราเข้าสู่ช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่อาจจะต้องกลับกลยุทธ์ละไม่ใช่ sell on May เราอาจจะต้องมองหาการ buy on May ช่วงนั้นคือช่วง bottom ของตลาดหุ้นไทยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นตัว confirm บางอย่างในเชิงของพื้นฐานด้วยนะครับคือในเชิงเทคนิคเนี่ยเราเห็นแล้วล่ะว่ามันใกล้ที่จะถึงจุดแนวรับสำคัญสำคัญละนะครับคือใกล้กลับไปตอนวิกฤตละนะครับ
อืม อือฮึค่ะ
โอเคอันนี้ขอกลับมาที่แชร์มาที่กราฟกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคมาคุยกันต่อครับ
ค่ะ อืมค่ะ อันนี้กราฟอือฮึ
ต่อได้เลยครับอันนี้ก็น่าจะเป็นภาพรวมตลาดนะครับในมุมของผม
อืม โอเคค่ะงั้นขอดู mai บ้างได้ไหมคะโดยรวมของ
ครับ MAI นะครับ
mai
สักครู่นะครับคีย์บอร์ดนี้อาจจะช้านิดหนึ่ง MAI นะฮะจำกันได้นะศุกร์ที่แล้วเนี่ยวันที่28นะครับกุมภาเราคุยกันว่าอย่าหลุดตรงนี้นะ
ค่ะ อืม
อันนี้ขีดเส้นไว้นะอย่าหลุดตรงนี้นะถ้าหลุดลงต่อ
ไม่ทันแล้ว
นะฮะอย่าหลุดนะฮะพอคุยกันเสร็จปุ๊บตอนบ่ายมันหลุดเลยนะ
ค่ะ หลุดเลย
<laughs> ก็เลยหลุดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาเกิดจุดต่ำใหม่เกิดขึ้นสำหรับ mai คือขาลงเนี่ยชัดเจนนะครับทุกคนเห็นภาพเดียวกันว่าเป็นขาลงแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับอย่าทำจุดต่ำใหม่เท่านั้นเองนะฮะตรงนี้นะครับตรงบริเวณ250สำหรับ
ค่ะ
mai นะครับ Index 250อย่าต่ำนะฮะถ้าต่ำก็ทำจุดต่ำใหม่ต่อนะแต่ถ้าไม่ต่ำเนี่ยเขามีโอกาสเกิด technical rebound แต่ rebound ในเทรนขาลงนะฮะยังขอเป็น rebound ในเทรนขาลงอยู่แม้ว่าภาพระยะถัดไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะฟื้นแล้วแหละสำหรับ mai ผมมองอย่างนี้นะฮะว่ามันน่าจะ bottom แล้วนะครับแต่มันต้องฟื้นให้ได้ก่อนนะครับฟื้นให้ได้ก่อนอันดับแรกนะฮะตรงนี้นะครับขีดเส้นลงมานะฮะเป็น downtrend line ของรอบนี้นะครับบังเอิญเหมือนกันจุดกึ่งกลาง Bollinger Band แถวๆบริเวณ260แล้วกัน261นะฮะแล้วก็บังเอิญนะฮะย้อนไป3แท่งนะฮะจะอยู่ตรง
อือฮึ
high ตรงนี้261พอดีเป๊ะเลยนะฮะทุกทฤษฎีนี้มากองตรงนี้เลยนะฮะ261นะฮะถ้าเกิดว่าเขาไม่หลุดนะฮะไม่หลุด low นะฮะไม่หลุด250เด้งกลับขึ้นไปแถวๆ261แล้วก็ผ่านไปได้เนี่ยจะเกิดแรงเก็งกำไรแบบค่อนข้างหนาแน่นเกิดขึ้นสำหรับ mai เพราะอะไรนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราเกิด pattern หนึ่งก็คือเกิดการ divergence แล้วนะฮะ Index เนี่ย mai ทำจุดต่ำใหม่เรื่อยๆนะฮะ2ครั้งเนี่ยนะครับ1 2นะฮะแต่
ค่ะ
MACD ไม่มีการทำจุดต่ำใหม่และยกตัวขึ้น RSI เช่นเดียวกันนะครับไม่มีการทำจุดต่ำใหม่และยกตัวขึ้นเพราะฉะนั้นตามทฤษฎีนี้เนี่ยจะให้มันครบ
อืม
divergence เนี่ยมันต้องมีการ break นะฮะการ break แนวต้านสำคัญคือหรือทะลุแนวต้านสำคัญนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมประเมินเอาไว้ที่ 261 ผ่าน 261 ได้ pattern นี้จะสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็จะเกิดแรงเก็งกำไรแบบแรงๆทีหนึ่งสำหรับ mai นะครับก็มีโอกาสนะฮะว่าจะขึ้นไปทดสอบตรง
อือฮึ
high เดิมตรงนี้ก่อนนะครับก็ทีละ step ก็คือแถวๆบริเวณ 272 แล้วก็ถัดไปนะครับแถวๆบริเวณตัวเลขกลมๆก่อนที่จะลงนะฮะก็จะอยู่แถวๆบริเวณ 280 นะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
mai ขออย่างเดียวอย่าลงแล้วให้มันฟื้นให้ได้สักนิดหนึ่งนะฮะอีกสักนิดเดียวเองอีกสัก10กว่าจุดเองนะครับก็จะเริ่มเกิดแรงเก็งกำไรละนะครับ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวขอไปดูของตัว ตัวบริษัทหุ้นบริษัทบ้างนะคะ SICT ค่ะ
ครับ SICT นะฮะ มาดูตัว SICT นะ pattern ดูดีสำหรับการเก็งกำไรสั้นๆนะครับคล้ายๆ mai อะฮะลงมาเยอะจนมันเริ่มที่จะพร้อมจะขึ้นละนะตรงนี้เช่นเดียวกันกับ mai เลยนะฮะจุด low 2จุดเนี้ยนะฮะ จะเห็นนะมีการทำจุดต่ำใหม่นะครับสำหรับราคาหุ้นแต่ RSI และ MACD ไม่มีการทำจุดต่ำใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว SICT เนี่ยตอนนี้ pattern ของเขาเนี่ยพร้อมที่จะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรสั้นๆก่อนนะฮะผมยังไม่หวังเยอะนะครับบังเอิญตลาดภาวะมันไม่ได้ไหวมากนะครับโอเคจุดแรกนะฮะเขายืนเหนือจุดกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วคือ 3.35 นะฮะถ้าตาม ticker ก็อาจจะสัก 3.36 นะฮะ336 นะฮะยืนเหนือ 336 ได้ขึ้นไปเล่น band บนเบรกเส้นสีแดงตรงนี้นะครับเป็น trend line เล็กๆตรงนี้นะครับตรงบริเวณ 338 ตอนนี้อยู่ที่ 340 เพราะฉะนั้นเขาผ่านแนวต้านสำคัญมา2 step แล้วนะครับอีก step หนึ่งนะครับเขา back line ตรงนี้นะครับย้อนไป 3 วันที่ 340 กำลังทดสอบอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ SICT ยืนเหนือ 340 ได้ pattern ของเขาจะครบถ้วนสำหรับการเกิด Technical Rebound
อือฮึ
นะฮะ
ค่ะ
ยืนเหนือ 340 นะครับจะเกิด pattern การ Technical Rebound นะครับโดยนะฮะแนวต้านถัดไปเนี่ยผมขอยังมองไม่ไกลนะครับขอแค่แถวๆบริเวณตรงนี้ก็พอนะฮะ high แถวๆบริเวณสัก 360 นะครับถ้าโชคดีเนี่ยอาจจะขึ้นไปตรงนี้จุดที่เขาก่อนที่จะลงแรงๆนะครับก็คือแถวๆบริเวณ 390 นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพ้น 340 ได้จะมีการเกิด Technical Rebound นะครับก็แนวต้านถัดไปก็แถวๆบริเวณ
ค่ะ
370 และ 390 นะครับ
อือฮึค่ะ
แต่นะฮะแต่ถ้าเขายืนไม่ได้
แต่
340 sideway down ลงต่อนะครับก็แนวรับก็จะอยู่แถวๆบริเวณ
อือฮึ
330 แล้วก็อย่าหลุด 320 แล้วกันนะฮะหลุด 320 แล้วก็ต้อง stop loss ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วต่อไปค่ะ ARIP ค่ะ
ARIP นะครับ สักครู่นะฮะ
ARIP
สักครู่นะฮะคีย์บอร์ดอาจจะมีปัญหานิดนึง
ได้ไหมคะ
สักครู่นะฮะตัวบลูทูธคีย์บอร์ดอาจจะมีปัญหานิดนึง
ค่ะ ได้ค่ะ อืม โอเค
A
แชร์ให้ไหมคะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
I P โอเคได้ละ
โอเค โอเคค่ะ
อ่ะได้ละครับ ARIP นะฮะตัวนี้
ค่ะ
pattern นี่ ค่อนข้างที่จะเป็น pattern แบบมีวินัยมากนะฮะจะเห็นนะขีดเส้นลงมาปุ๊บเนี่ยทุกครั้งเนี่ย ดีดแตะเส้นทุกครั้งเลยนะฮะแล้วก็ลงต่อนะฮะ ดีดแตะแล้วลงต่อดีดแตะแล้วลงต่อนะฮะ pattern ตรงนี้เนี่ยครั้งนี้ก็น่าจะซ้ำรอย pattern เดิมๆก่อนนะครับคือดีดแตะตรงนี้ก่อน47ตังค์ นะก็คือตัว indicator RSI MACD เนี่ยเขาพร้อมที่จะช้อนตัวขึ้นแล้วล่ะแต่เขาต้องพ้น47ก่อน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์สำหรับตัว ARIP เนี่ยผมมองว่าเป็นลักษณะกลยุทธ์ที่ต้อง follow buy ถ้าเกิดว่า break ไม่ break เรายังไม่ตามนะฮะ ถ้า break 47 follow buy นะครับเป้าหมายถัดไปเนี่ย high ตรงนี้นะครับ52และเส้น200วันตรงบริเวณสัก56นะฮะพ้น47 follow buy นะครับเป้าหมาย52และ56นะครับถ้ายังไม่พ้นมีโอกาสเป็น
ค่ะ
pattern เดิมๆนะฮะก็คือทดสอบแล้วก็ลงมากันอีกครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์สำหรับตัว AIP break เราค่อยตามนะครับไม่ break ไม่ตามนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็แนวรับถ้าเกิดว่ายังไม่เบรกนะครับแนวรับจะอยู่ตรงบริเวณ41ตังค์นะ stop loss ตรงนี้นะฮะย้ำอย่างนี้มาหลายครั้งแล้วตรง40ตังค์นะฮะถ้าหลุดก็ stop loss นะครับ
ค่ะ ค่ะขอดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะคะ TACC ค่ะ
ครับ ACC นะครับครั้งนี้พิมพ์ติดง่ายเลยนะฮะ
ค่ะ
TACC เนี่ยย้ำอย่างเงี้ยผมเห็น pattern อย่างเงี้ยหลายครั้งแล้วสำหรับ mai เราก็เห็นนะเมื่อกี้ที่ผมบอกนะฮะจุด low ที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งนะฮะแต่ MACD RSI ยกตัวขึ้นทุกครั้งเลยนะฮะคือไม่มีจุดต่ำใหม่สำหรับ indicator แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะให้ครบถ้วน pattern เขาต้องเบรกแรงๆนะฮะตรงบริเวณ 434 4.34 นะฮะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเบรกขึ้นไปได้นะฮะจะเป็นลักษณะการ break out ที่ครบ bullish divergence นะครับก็น่าจะมีโอกาสขึ้นไปตรงนี้นะครับจุดที่เป็น neckline ก่อนที่เขาจะปรับลงแรงๆนะครับก็คือ 4.52 นะเพราะฉะนั้น break 434 follow buy นะครับเป้าหมายคือ 452 นะครับหรืออาจจะมองได้ถึงเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันก็คือ 4.6 นะครับแต่ถ้ายังไม่ break ตรง 434 นะครับก็จะมามองตรงนี้นะครับแนวรับของเขานะฮะก็จะอยู่แถวๆบริเวณ 420 นะครับแล้วก็ stop loss ตรงนี้นะครับตรง 412 นะสำหรับตัว TACC เนี่ยผมว่า story ของเขาเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะมีคนหยิบยกมาในเรื่องของ
ค่ะ
อากาศร้อนเข้าหน้าร้อนการท่องเที่ยวช่วงหน้าร้อนนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็น
อืม
story นะครับ
อือฮึค่ะพี่มิงวันนี้ก็เท่านี้ค่ะขอบคุณพี่มิงมากเลยนะคะ
ได้เลยครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ